เอาละสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้เราอยู่ในช่อง Onyxroc นะครับ แล้ววันนี้ เราอยู่ในหน้าเกมที่แปลกไปจากที่เราเคยเล่นนะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Overwatch 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาลองเล่น Overwatch 2 กันนะครับว่าจะสนุกเหมือนภาคแรกหรือเปล่านะครับ แล้ววันนี้ตัวที่ผมจะมาเล่นก็คือนินจาเกนจินั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเลือกตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ทำการกดล็อกเกนจิไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า Overwatch ในภาค 2 นั้นมีอะไรแตกต่างไปจากภาค 1 บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับทุกคนที่ผมสังเกตได้นะครับ หลังจากที่มันเปลี่ยนไปจากภาค 1 ก็คือมีการ remodel ของตัวละครนะครับ หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ
4, 3, 2, 1.
มาครับ เราไปลุยกันเลยครับผม เราต้องไปดันหุ่นยนต์ใช่ไหมตรงนู้น ไม่เล่นนานนะครับ ก็จะเบอร์หน่อยนะครับ ช่วงนี้เล่นแต่วาโลนะครับ
I require healing.
เปิดมาเราก็ได้ Tracer ไปก่อนเลยนะครับทุกคน เราต้องพยายามเข้ามาล้วงตัวข้างหลังนะครับ มาดีว่ามา อ้าวหุ่นแตกแล้วมึง หุ่นแตกแล้วมึง หุ่นแตกแล้วมึง อุ๊ยกระสุนหมด โอเคครับ ยังได้อยู่นะ
Spirit blazes. The lead is ours.
สวัสดีจ้า Tracer อู้อะ โดนตัวใหม่นะครับคิริโกะนะครับคูไนทีเดียวเข้าหัว โคตรแรงนะครับตัวเนี้ย ตอนนี้ครับเหมือนว่าฝั่งนู้นนะครับกำลัง พยายามดันนะครับ ตอนนี้เรามี ulti แล้วนะครับทุกคน อุ๊ยดีว่า ulti ระวังเลยนะครับดีว่าตอน ulti เนี่ยโคตรขี้โกง เปิด ulti เก็บไป2ครับผม อ้าวดีว่า เมื่อกี้ได้ข่าวว่าเพิ่ง ulti ไป ไปก่อนนะครับเราตีเขาไม่ค่อยเข้านะ เรามีเพื่อนแล้วอ้าวหุ่นแตกอีกแล้วจ้า หุ่นแตกอีกแล้วเหรอจ้า ว่าไงครับเกนจิ ตัวปลอมครับตัวปลอม ขอพยาบาลหน่อยจ้า มาจ้ามาจ้า อุ้ยตัวอะไรอยู่ข้างบนน่ะ ว้าไปไหนแล้ว ปลากระจายอะปลากระจาย รับ damage กันทั่วหน้า อุ้ยเราจะตายแล้วนะ พยาบาล จื้อ มาบวกต่อ ไหนอยู่ไหนกันแล้ว อุ้ยจะตายนะครับทุกคน เอาปะล่ะเอาปะล่ะอุ้ยดีว่าอันตีอีกแล้ว เนี่ยครับเราก็เปิดมานะครับ ได้ล้างแค้นสักทีแต่เมื่อกี้เกจิอยู่ไหนอ๋อเราฆ่าเกจิไปแล้วนี่นา ลืมครับลืมขออภัยด้วย อ้าวเกจิ ไปไหนแล้ว เกจิเกจิสวัสดีครับ เกจิสวัสดีครับขอจับมือหน่อย นี่ แค่นี้ต้องชำระนะครับผม ไปถึง2ตัวเลยทีเดียว อุ้ยเยอะมากตรงนี้ ถอยก่อนครับถอยก่อนเยอะเกิน โอ้โห ถ้าจะโถมมาขนาดนี้นะตายให้ก็ได้ ไปทุกคนเราไปรวมกับเพื่อนก่อน อยู่ข้างในกันเต็มเลยครับ เราจะเข้าไปดีไหม เข้าไปดีไหมเอ่ย ขอเข้ามาหน่อยละกันขอเข้ามาหน่อยละกัน ปัดกระสุนปัดกระสุนรีโหลด สวยครับขอบคุณที่เพื่อนช่วยไม่งั้นตาย เก็บฮิวกันนะทุกคน อุ้ยเกจิฝั่งนู้นเปิดตีอีกแล้ว ไม่ไงเปิดอันตีเปิดอันตี นะเหมือนเพื่อนเรากำลังดันหุ่นยนต์กันอยู่ครับเราไปสมทบกับเพื่อนไปช่วยเพื่อนดันหุ่นยนต์ มาแล้วเพื่อน บล็อกบล็อกบล็อกกระสุนบล็อกกระสุน เออ ตายเลยครับ นี่ครับเพื่อนเราจะดัน จะชนะหรือเปล่า10 วิเท่านั้น อุ้ยฝั่งศัตรูดันสวนกลับมานะครับ อ้าวเพื่อนเราเอายังไงครับจังหวะนี้ overtime ครับ นี่ต้องไล่ครับต้องไล่อย่างนี้ต้องไล่ overtime อย่างนี้ต้องไล่ อุ้ยดีว่า ulti ชิบหายแล้วทุกคน เกือบตาย อย่าไปอยู่ใกล้มันนะครับดีว่าตอน ulti แม่งระเบิดโคตรแรง เออ ตายครับโดนตัวใหม่เก็บ โอเคครับทุกคนเหมือนว่าจะไปชัยชนะไปแล้วนะครับในเกมนี้ นี่ครับได้เป็น Play of the Game นะครับของเกมนี้ไหนดูซิว่าช็อตไหน เอาช็อตเปิด ulti นะครับ มาครับตัดมาที่เกมที่2กันนะทุกคน แล้วก็เลือก Genji เหมือนเดิมเฮ้ยผมว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยน skin บ้างดีกว่าผมอยากนี่ สีเขียวนะครับเป็น ชาเขียวเลยนะครับ เขียวอีเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าตานี้จะได้ Play of the Game อีกไหมแต่คงไม่นะ
願えば平和は訪れよう。我が刀は研ぎ
ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรเลยนะครับทุกคนเราก็เล่นแต่วนอยู่2เกมนะครับ Valorant กับ Overwatch นะครับ เพื่อนๆชอบให้ผมเล่นเกมไหนก็ลองเม้นต์กันมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกมนั้นออกมาบ่อยๆนะ
Can't change the world by following all the rules.
โอเคครับเหมือนเราจะได้เป็นฝั่งโจมตีนะครับ Attack นะครับเราต้องดันรถไปถึงจุดหมายนะครับ อ้าว ศัตรูมายืนต้อนรับเลยนะครับถึงหน้าบ้านเลย ฝั่งนู้นเหมือนจะมี Genji ด้วยนะครับ
Five, four, three, two, one. Attack commence.
นะครับเราเปิดมาก่อนเลยครับดันซ้ายเลย ฝั่งนู้นเหมือนจะมี sniper ครับดันไปเลยครับดันไป นี่ครับ Genji ไปนู่นละ เราไปไล่ฆ่า Genji กันทุกคน อุ้ย ตัว snipe นะครับตายซะแล้ว อุ้ย Genji ไปอย่างไวเลยทุกคน เขาไปนู่นแล้วอ่ะ นี่ครับแล้วก็มายึดจุดก่อนนะครับทุกคน เอารถนะครับเอารถ เพื่อนเราจะเป็นคนไทยนะครับชื่อไก่จอนะทุกคน มาสิตัวแท้งเหรอตัวแท้งตัวแท้งตัวแท้งก็ไม่รอดนะจะบอกให้ ไม่เหมือนตัว snipe อยู่ข้างบนนะครับเราต้องไปไล่เก็บตัว snipe นะเพราะว่า เราเก็บง่ายนะครับเพราะเรามี skill ที่สามารถปีนป่ายได้ครับเราเป็นตระกูลจิ้งจกนะทุกคน อุ้ยลิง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 กระโดดมาทุกคน อ้าวตายไหม อย่าไปอยู่ใกล้นะครับพวกโอ้โห จะบอกว่าเวลาเล่น Genji อะอย่าไปอยู่ใกล้พวกตัวที่ skill เราบล็อกไม่ได้นะทุกคนเราจะโดน damage ฟรีเลยนะ เมื่อกี้ผมพลาดเองเจอลิงกระโดดใส่
Each journey has its trials.
ไปเราไปช่วยเพื่อนกันทุกคน เหมือนเพื่อนเราจะเก่งมากนะคนชื่อไก่จอเนี่ย พูดแล้วหิวเลย ใครยิงใครยิง โอ้โหโดนตัวอะไรเนี่ยโคตรแรงน่าจะเป็น sniper นะครับ ดีว่าเอาหัวมาแล้วเรียบร้อยครับ sniper ครับ ยิงโคตรแรงเลยนะทุกคน ตัวแทงนะครับ ดีว่า ตายไป นี่ครับไล่เก็บนะ ไม่ปล่อยให้รอด คนที่เจอเรามันต้องตายนะทุกคน นี่เกนจิโดนไป เพื่อนเราเล่นดีมากเลยนะทุกคนตอนนี้ เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพื่อนก็ ฆ่ากันหมดละ ตอนนี้เรามี ulti นะทุกคน แต่ต้องหาช็อตใช้ เพื่อหา play of the game นะทุกคน อุ้ย sniper อีกแล้ว โอ้โห โดนลุงนะครับ หน้าตาเหมือนโมเลนเลยใน RoV อะทุกคนรู้จักไหม อุ้ยเกนจิฝั่งนู้นเปิด ulti นี่มีโอกาสได้วัดนะทุกคน เพื่อนฆ่ากันหมดแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง จริงอะเอาลุง โดนไปครับลุง
Like a gentle rain.
ดูดีว่าอันตินะครับเราถอยก่อน นี่ครับ เพื่อนเราเก็บหมดเลยครับที่เป็นทีมคิวนะครับแล้วก็น่าจะชนะเลยนะครับผม เกมนี้ครับชิลมากเลยนะครับเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพื่อนแบกนะครับผม เราให้เพื่อนแบกเอาล่ะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม